สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เออ เอานั่นละเอา นี่เด็กกระต้านี่ เสียงผู้ใด
ของเฮาเสียง กดถึงอะไรอีกเนาะ
โมมาหาเนาะค่ะเนาะแม่โมมาหา แม่โมกับฝ้าวมา เดี๋ยวก็จะชะแวบกลับแล้วแม่โม พอคุณกับกับแม่เขียวกับสิฝ้าวไปเฮ็ดหน้าต่อ มาแล้วมาแล้วพอแล้วเอามาเอามาให้กิน เออ
ปิดก้นปิดขวดก้นให้มีโม่ทั้งนอก
เอาให้แม่โมเลย เออ เอา
กันเนาะ
แม่โมกับมิ่ง มาหากัน
ทีละหน่วย ถึงบ่ป้อนกระตาไปข้างใน
ถูกล็อกแล้วมิ่ง <laughs> ถูกล็อกแล้วมิ่ง ถูกล็อกแล้ว
เอาดาวป้อน
เอา
โอ้ย เอาน้ำน้องนี่นะ
<laughs>
ทีละหน่วยโต
ไม่ยังดีลากกระตาไป
เออ ตั้งสั่นละแม่เพิ่น
พูดน่ะนั่นไม่เกี่ยวพุ่นน่ะ
เดี๋ยวง่ายบ่หน้านั่น
จัก
โอ้เรื่อยๆแล้วครับแม่ซีแม่ซี่ครับไปเรื่อยๆครับ
ได้คนกันแล้ว
แล้วมองนี่ก็ไปมองหน้า
อืม
โอ้เอาครับสวยครับรอครับรอกัน
ถอยแค้นแค้นลูกแค้นถอยถอย
มิ่งครับรอครับรอ
ถอยหวัดดีเร็วหวัดดีจ้าเร็วลูก
ใครตัวมีน้ำเนาะ
สวย
มีน้ำสาม
มีน้ำ
มันก็บ่เป็นหยัง
ตอนน้ำแม่น้ำมูลเป็นปล่อยลงให้
อืม
ที่เจ็บเนาะมีคนป้อน
หน้าเราบาน
ไหนน้องดาว
เฮ้ยดาว เฮ้ย
น้องดาวมาได้น้องดาว
ใช้ดาวว่ามัน เขาผูกไว้บ่ ดาวบ่เห็นแลนมาเลยมื้อนี้
ดาวพอทำความสะอาดอยู่เลยวะโอ้ย
อืม
เดี๋ยวน้องดับน้องดับเตะบอลอยู่
น้องดาวเตะบอลอยู่ แม่โมกกะ ไก่ละไปเนาะแม่โม บอกแน่
ไอ้ที่เป็นเดือนหน้าพุ่นละจัน
ถอย
<laughs>
เดี๋ยวให้น้องกินน้ำ โอ้คุณเสียบหลายมีคนป่อน
อืม
ขับรอขับรอกัน
ครับก่อนครับครับ
ขับรอขับรอ
เออ นั่นละนั่นละนั่นละทวนความจำแน่ลูก ทวนความจำแน่ครับสวัสดีครับ
ขับรอขับรอกัน
เออ <laughs> เอ
สวยสวย
เออสวัสดีป่ะ
อ
เสียงขอเสียง
สวัสดีค่ะเด้อสวัสดีทั้งสามเด้อสวัสดี เออ
หมดเลยหมดแล้วลูกหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ท้องฟ้าก็คือฝนสิตกแต่บ่ตกเนาะ
ลิ้นลิ้น
เอาเก็บเก็บมาเก็บเก็บมาเก็บเก็บถุงถุงมาแม่ดีเออกินกันทุกคนเลยครับ ผมว่าผลถึงมาหอด
อ๋อวันจันทร์
มุกดาหารอุบลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะมัน
โอ้
ทั้งเขตอีสานตอนบน แต่ว่ามันก็มีผลผลถึงที่กัน หอดเจ็ดสิบกัน
สวยไหมสวยไหม
ตอนบนว่าเท่าไรหรอกเพราะว่าตอนใต้นี่เรียบร้อย
โอ้อยากออกดันประตูมา
ย้ำตากเขาคนละคนมา
อยากออกแล้วอยากออกแม่โม่สิไปแล้วครับ
ดันแล้วไม่ใช่สีดันแล้ว
ไปแล้ว
ดันได้
ไปแล้วแม่โม่ก็สิไปแล้ว โอ้โห
หน้าพุ่งหลังเลย
เออ โอ้ยมิ่งดื้อบักอย่างคักเลยดื้อออกดื้อออก
น้อยนี่พังแน่
เออ
มั่งเห็นไหมเลย คือเห็นไหมแล้ว
ช้างพังช้างพัง โอ้ยหมด โอ้แม่โม่ได้
มามาพี่พี่พี่
รางวัล
มามา
จะกลับบ้าน
มา เอาสวัสดีครับสวัสดีไม่ห่างดี
<laughs> เอาเอาเอาแลนน้ำกลนพ่อคุณแล้ว
รอสวัสดีเร็ว รอสวัสดีสวัสดีพร้อมกันสวัสดีโม่สวัสดีสวัสดีสวัสดีพวกเรา
ค่ะนั่นสวัสดีค่ะ เอาเอาเอา
มันกัน
เออ กินกล้วยกินกล้วย
โอ้เอาแล้วแม่กับลูกเอาแล้ว เอาแล้วแม่กับลูกเอาแล้ว
แม่เพิ่นจังสั่นแหละ
กิจการนี้เลย นี่เมนู
อืมกอดแม่โม่ไว้เอากอดไว้กอดไว้กอดกอดแน่นๆกอดแน่นๆ <laughs> กอดอย่าให้ผมกอดแน่นๆแน่แม่โม่ วันนี้ได้มาบ่มื้อนี้
จากพ่อใหญ่เพิ่นว่าสิพามาอยู่
เออ มาก็สิได้ อยู่นำกันแน่
อืม นี่ก็เป็นว่า เจดำหน้าจักสองสามหมื่นก่อนกันได้คน
อืม
อาจจะบ่ได้คนงานค่ะงั้นได้บ่แล้วงาน
โอ้ยคนงานหายากเด้อซุมื้อนี้
เอาอันนี้มากินกันน้องนี่เอา กินน้ำกัน เดี๋ยวเราไปพูดมาประเทศแห่งนี้อัน เออเพิ่นอยากป้อนอยากเพิ่นอยากเขาป้อนอีก
เอออยากให้ป้อนอยากให้ป้อนเอาแม่เขียวป้อนผมแน่ครับ
อยากให้ป้อนอีก
แม่เขียวป้อนผมแน่ครับ โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยมั่งมั่งมั่ง
แม่เพิ่นก็สิดึงเข้าไปนี่แล้วนี่
โอ้โอ้ย
<laughs>
โอ้ยเขาบ่ได้ ตาตาไม่สูงเอาดิเอาดิเอาดิ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆเดี๋ยวได้กินกันทุกคนนะคะใจเย็นๆ
แย่งเลยจะมาพยาคุณเอา มาป้อนน้องมิ่งแน่นี่กินบ่ทันหมู่
กินบ่ทันหมู่
ปอดเลยปอดเลยไป
โอ้โหมัน
เอา โอ้ยทางเงิน
อืม
เดี๋ยวเอา
เออ
เอาดิเอาดิโอ้ยไปหัวเดี๋ยวใจเลยเว้ย
<laughs> บายหัวใครตัวตบหัวผีดิวปอกปอกอยู่มื้อนั้น
ตบหัวเสือมาแน่เสือ
<laughs> เดี๋ยว <laughs> นี่เห็นบ่บาดนี้
เจิมเจิม
เอาเจิมเจิมหัวให้พ่อคุณก่อนเจิมหัวให้พ่อคุณก่อน
เจิมเลยเอาหัวเลย
เร็วเร็วเออ
ลำรวยลำรวยแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
<laughs> เออพ่อคุณอยากร่ำอยากรวยเนาะ
แข็งแรงครับ
เจิมหัวเจิมหัวลูกเจิมหัว
เอาไปกินเลยค่ะไปกินน้ำแม่
โมอิ่มแล้ว อยู่บ้านกับสองพอปอไปให้
อืม
กินไปเสาสามพุ่นละแม่สามสี่ สามกระสาดไว้อยู่ที่เนาะอยู่ได้แล้วครับ
อืม อยู่ได้แล้ว
อยู่ได้แล้ว
มื้อนี้สิกินหมดกินได้น้ำเขาบ่มื้อนี้สิกินได้น้ำเขาบ่ เออมื้อนี้มาเข้าโรงเรียนเด้อมื้อนี้
เออมาอยู่ครับเป็นกำลังเดินทางมาตะบ้าน
เออ
วันหนึ่ง คนสำรอง
ไปกินน้ำแม่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวเวลาตั้งไอ้ปลารุ่นมาก ตัวเดียวว่าแต่เป็นบวมมาพวง
อืม
เอาแม่สายพุ่นน่ะ
แล้วมาเบิ่งนี่เด้อก่อนพอ อีมันจะลูกอีมาจี
เอากระตามาเถอะแม่
เอาเอาไปแล้ว นำแล้วนำแล้วนำแล้ว มาแล้วลูกพี่ลูกพี่มาแล้วลูกพี่ด้าลูกพี่อัน
มาแล้ว
ไอ้หยังลักกี้ลักเกอร์ไปแล้วหุ่น
มากับมูสิ
<laughs> มา
มากับมู เกี่ยตามาเกี่ยตามา โมเกี่ยตามา เจ็บเกี่ยตามาเจ็บมา เจ็บ เกี่ยตามาเจ็บสูงเกี่ยตามาเจ็บเจ็บมาเจ็บเอ้ยเจ็บมาเจ็บ เจ็บสูงเจ็บมาเจ็บเกี่ยตามา เจ็บเจ็บมาลูกเจ็บมาเจ็บเออสูง
มิ่งอยากออก อยากออกหลายอยากออกหลาย โอ้
เดี๋ยวว่าพี่เอาไปยังไม่หางดีมาพี่
โอ้
เอาเออผมไม่
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ แม่โม แม่โมสิไปใส่เจ้าสิไปใส่
ไปโม่อีกว่า กลับบ้านสิไป
ก็ขอให้แม่เอฟ
กลับตัวกลับตัวมา
ซีทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะ โอ้เหยียบแล้วตะกร้าพ่อใหญ่โอ้
ไป
พังอีกแล้วพังอีกแล้วโอ้เรียบร้อย
ไปไป
สร้างมันสร้างมันอย่าเข้าไปไกลมากง่ายเด้อ
ใส่ลูกเดี๋ยวนี้ใส่เนาะ
โอ้ย <laughs> ก็ขอให้แม่ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ